ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ทางรายการคนจริงเล่าเองมาตีแผ่เรื่องราวของในลหุเก่าซึ่งแฟนคลับหลายคนก็อยากฟังผมก็จะเล่าให้ฟังเรื่องราวของลหุเราสามารถจะตั้งคำถามมาให้ผมได้เลยว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรครับผม ในอดีตที่ว่าผมเคยเจอมานะ เอาที่รู้กันในแวดวงในคุกนะครับนั่นก็คือแอดเทวดาหรือจอโค้งเรดาร์ก็คดีช่วงนั้นก็ดังมากครับเป็นคดีที่จ้างวานฆ่า ถ้าพูดถึงน้าแอดนี่ก็คือคนดังคนหนึ่งนะที่ผมเคยเจอในลหุนะถ้าย้อนไปเมื่อ30หรือเกือบ40ปีที่แล้วถ้าพูดถึงจอหนังโค้งเรดาร์นี่ก็คือเป็นที่ยอมรับของสังคมว่าคดีตอนนั้นก็ดังมากแล้วก็ผมเจออีกหลายคนช่วงยุคต่อจากอันธพาลมาเขาเคยติดอันธพาลมากันก็เยอะนั่นก็คือออสเลแวกออสเลแวกนี่คือคนคนหนึ่งที่มีเรื่องเล่าในลหุเก่าผมจะบอกให้ออสเลแวกนี่พอเราเจอเขานี่ก็คือชื่อเขาดัง แล้วก็หลายคนที่ว่าผมเจอแล้วมีชื่อเสียงในคุกที่โด่งดังก็มีก็เยอะแยะเลยเพราะเราจะบอกให้ว่าคนในยุคก่อนเนี่ยนักโทษส่วนมากที่จะมาติดกันต้องมาติดที่ลหุครั้งแรกเลยต้องมาติดที่ลหุเพราะว่าลหุนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านแรกของกรุงเทพสมัยก่อนก็เขายังไม่มีคุกฝั่งธนก็มีลหุเก่าแล้วก็ ลหุเก่านี้ก็สร้างมาอายุ100 กว่าปีนะครับบรรยากาศข้างในมีดาวเกเกมากมายยุคนั้นผมก็จะบอกว่าอันตรายเพราะว่าเป็นคุกที่ผมเริ่มก้าวมาครั้งแรกก็คือลหุเก่า คือยุคนั้นเราเป็นเด็กวัยรุ่นความโหดในยุคนั้นก็ถือว่ามีเยอะยุคอันธพาลเนี่ยเป็นยุคที่เราเจอคนที่เก่งเก่งกว่าเราเนี่ยยุคนั้นเรายังเป็นเด็กเรายังไม่มีแสงคือเรามีความเกแต่แสงเรายังไม่มีด้วยรัศมีของคนโตเนี่ยมันกบหมดเลยลหุก็คือดินแดนของซามูไรดินแดนแรกที่ว่าผมก้าวเข้ามาการที่เราจะไปแสดงว่าเก่งหรือกล้าเนี่ยเราเดินทีละก้าวถ้าเราก้าวผิดเราอาจจะเสร็จเลยเพราะว่าความโหดร้ายตรงนั้นเขาจะมีรุ่นพี่รุ่นน้ารุ่นอาผมยิ่งบอกว่าลหุเนี่ยถ้าได้สัมผัสและจะรู้ว่ามันโหดร้ายจริง นะครับตอนนั้นผมอยู่แดน5ผมก็มีเพื่อนกินอยู่ด้วยกันคือเด็กแถวกรุงเทพแล้วก็มีพวกกันหลายๆคนที่เจอกันใน แดน5แล้วก็เข้ามาครั้งแรกเราบอกว่าแดน5โหดไหมแดน5เป็นคุกที่ผมจะบอกให้ว่าโหดเพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องการกินกันอยู่ช่วงนั้นก็มีเราก็มีเพื่อนสนิทนี่แหละสมัยก่อนแดน5เนี่ยจะเยี่ยมญาติวันพฤหัสนะมีเรื่องกันนะมีเรื่องกันคือตอนไอ้รับข้าวเนี่ยแล้วก็เราก็ บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราไม่ยอมเว้ยแต่ช่วงนั้นเราก็มีแปลงก็เลยแบบเขาเรียกว่าความคิดก็เหมือนก็ยกพวกเข้าไปรุมกันเราเข้าไปใส่เขาว่าเรามีของแต่ว่าเขามีพวกเยอะเขาก็ถือว่าเขาเป็นเหมือนกับ เขาอยู่ในห้างมาก่อนเราเขาก็สู้อ่ะด้วยความที่ว่าเรามันของมันสู้ไม่เลิกคือว่าเราสู้เนี่ยเราคิดว่าเกมเรายอมมอบคือเรายอมโดนนายตีผมมีเพื่อนที่อยู่ในบ้านที่กินอยู่ด้วยกันก็คือเกมมาด้วยกันเลยครับแต่ว่าถ้าเพื่อนสนิทก็ผมก็จะมี ฝรั่งนี่เป็นคนแถวบางเขนถ้าผมจำไม่ผิดเป็นคนแถวบางเขนนี่แหละเขามาจากศาลเด็กเขาจะสักอักขระสีเขียวแล้วก็ชุดศาลเด็กคือว่าหลายๆคนที่มากินอยู่ด้วยกันก็บอกว่ามีความประทับใจไหมมีครับเพราะว่าชุดพวกนี้ก็ชุดรักกันอยู่ในลหุเนี่ยผมสามารถบอกได้เลยครับสมัยก่อนจะมี กองงานพับถุงนะกองงานหวายและก็กองงานตีใหญ่และก็โยธาแล้วก็ลงเลี้ยงมันมีหลายกองงานก็จะบอกให้การอาบน้ำเนี่ยคือคุณต้องเข้าแถวอาบน้ำแล้วก็น้ำนี่หายากคือน้ำเนี่ยบางทีเหลือก้นตะกอนเขาก็วักน้ำตรงนั้นอาบเพราะว่าบางทีน้ำอ่ะถ้าเขาต้องเอาไปล้างชามก็จะมีแกงเคอะขะเลยแล้วไอ้โรคภัยเนี่ยยุคนั้นก็ถือว่าเยอะมากครับหิดตามอยเนี่ยครับสุดยอดก็ทำให้ทุกคนเป็นแล้วระเบียบในแดน5ลหุเก่าเนี่ยค่อนข้างจะโหดให้มีเรื่องกันก็ช่างนะนายตีเก็บยอดนี่รู้เรื่องยุคนั้นก็อยากจะบอกว่ามันโหดร้ายมากครับผม คำถามมาบอกว่าการที่เราจะต้องปรับตัวหรือต้องระวังตัวใช่ไหมครับเป็นคำถามที่ดีนะคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยการปรับตัวเนี่ยคือการกินอาหารการระวังคนเก่าหลอกคนใหม่ก็คือคนเก่าเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยมีญาตินะเขาก็ลอกคนที่เพิ่งเข้ามาก็จะเหมือนเป็นการปอกลอกเอาให้ไม่ได้การพนันมั่งแล้วก็ว่าเอาให้นักโทษคนใหม่เนี่ยไปซื้อของแล้วก็ให้คนใหม่เนี่ยเขาไปเซ็นมันก็เกิดให้มีปัญหาการที่เราต้องระวังตัวมันมีนะเพราะว่าหนึ่ง ในสังคมข้างนอกกับสังคมในคุกเนี่ยถ้าเราพูดกันจริงคือมันเหมือนกับดึงกับเหวอะพูดตรงๆเลยเหมือนกับเหวลึกเลยเพราะว่าคนในคุกเนี่ยร้อยพ่อพันแม่เขาก็จะมีมุมที่ว่าชอบเอาเปรียบคนใหม่ชอบแบบคือเหมือนกับแสดงไอ้พฤติกรรมข่มเหง มึงไม่ให้มึงก็อาจจะมีปัญหาไอ้ประมาณนี้จะไม่บีบเขาแต่ว่าถ้ามีคนใหม่ที่เขาว่า เคี่ยวหรือว่าเขาเรียกว่าเคี่ยวในที่นี้ไม่ใช่ว่าเคี่ยวการที่ใช้จ่ายแต่เคี่ยวนี้ที่นี้คือว่าเขาไม่ยอม มันก็ทำให้มีปัญหาสมมุติมีเรื่องชกกันภายในแดนเนี่ยนายเขาก็จะทำโทษเขาเรียกว่าเก็บเรื่องเพื่อไม่ให้ออกนอกแดนเพื่อไม่ให้แดนเขาเสียชื่อเสียงเขาก็มีการทำโทษคือฝึกวินัยตอนเช้าฝึก10ท่าพญายมฝึกแบบโหดกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วตอนบ่ายก็เขาเรียกลงเมคือการลงเมเนี่ยคือมันมีความสูงที่เขาเรียกว่ามิดท่วมจมูกเวลาเรามีถังแล้วก็ตักเมขึ้นอ่ะแล้วก็ที่ดู บ่อมันลึกอ่ะมันจะมีความสูงเราก็ต้องยื่นไปเลยขี้ตกเต็มหัวเลยนี่คือความทรมานนะตักเมเป็นเดือนคนที่ทะเลาะวิวาทกันภายในแดนเขาไม่เอาเรื่องออกนอกแดนแต่ก็นายเขาก็ทำโทษเขาก่อนจะเซ็นไอ้คำสั่งเขาก็ทำโทษในการตีหรือว่าการฝึกไอ้ช่วงนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่เราควรรู้เลยว่านักโทษต้องระวังคำว่าวินัยของคุกก่อนครับ ได้เลยครับอันนี้ครับเป็นไฮไลท์เลยผมจะบอกให้ผมจะพูดถึงไฮไลท์ของวันนี้แดน8เนี่ยเป็นแดนที่นักโทษมีอายุแต่25ขึ้นไปมีคดีชิงจนถึงคดีฆ่าแล้วเป็นโทษสูงแล้วก็สำหรับแดน5เป็นโทษวัยรุ่นตั้งแต่อายุ18จนถึง25วัยรุ่นกับหนุ่มที่เขาเรียกว่ามันมีพลังช่วงอายุ25เขาถือเป็นรุ่นพี่แดน5ก็ถือเป็นรุ่นน้องแต่แดน5กับแดน8จะมีเรื่องกันสมมุติแดน8ไปตีเด็กแดน5ปั๊บแดน5ที่เป็นเพื่อนมันก็มีเขาเรียกว่ามีความแค้นก็จะมีเขาเรียกทางเสือผ่านคือว่าทางเสือผ่านในที่นี้ก็คือตั้งแต่แดน8จนถึงแดน5พอเราผ่านหน้าแดน8ก็คือตึก2เราจะเปรียบเทียบตึก2พอผ่านจากแดน8ก็คือแดน7แล้วพอผ่านอีกทีคือโรงเลี้ยงส่วนกลางของลหุเก่าแล้วก็แดน5แดน6ผมจะเล่าในสาเหตุทุกวันศุกร์แดนเขาจะมีดนตรีเพื่อเขาเรียกผ่อนคลายแล้วคนที่ออก มาดูดนตรีก็จะออกมาช่วงนี้จะมีเรื่องทางเสือผ่านก็คือตีฝากกันยุคนั้นก็คือเราเจอโจทย์แดน8แดน5ก็ตีฝากก็ถือว่าเขามีความแค้นกันก็ขึ้นตึก1กับตึก2แล้วก็รอแก้กัน ชั่วโมงนั้นก็คือส่วนมากจะมีเรื่องกันที่ทางเสือผ่าน ทางเสือผ่านนี่คือใครพลาดก็โดนบางทีเดินมากันที5-6 คนเขาจะมีไอ้ร้านค้าตรงข้างตึก2สมัยก่อนจะได้คูปอง40 บาทนะ ตอนเช้าไปซื้อข้าวก็มีถุงพลาสติกมาซื้อข้าว5 บาทก็เอาไอ้คูปองสีชมพูให้ไป5 บาททางพี่เลี้ยงเขาก็ตักข้าวขาวมาใส่ยุคนั้นกินข้าวแดงครับข้าวขาวนี่ต้องซื้อไอ้ทัพพีละ5 บาทถ้าไอ้ขันเนี่ยทัพพี5 บาทบางทีคนกำลังไปต่อแถวกำลังรับข้าวก็โดนหวดกันไอ้กันตรงนั้นก็คือสมัยก่อนเขาชอบหวดกันด้วยขวดน้ำแดงเฮลูบอยหวดกันแบบเขาเรียกว่าสาดเลยครับกำลังต่อแถวกำลังรับข้าวเผลอใจหวดเลยยุคนั้นก็ถือว่านายทำโทษหนักไหมทำโทษหนักเพราะมันอยู่ใกล้กองตวนผมจะบอกในชุมชนของทางสืบผ่านเนี่ยมันจะผ่านหลายแดนแต่มันจะเป็นหน้าไอ้ไฮไลท์ก็คือระหว่างแดน7กับตึก2แล้วก็ตรงหน้าร้านค้าแล้วก็ตรงส่วนกลางตรงเนี้ยคือมันเป็นที่ที่นักเลงยุคนั้นก็เขาเรียกว่าถ้าจะมาสร้างวีรกรรมเนี่ยก็จะมานั่งกันสมัยก่อนก็ใส่แจ็คเก็ตทหารกางเกงจับหมูใส่รองเท้านันยางมานั่งรอเก็บโจทย์อ่ะโจทย์มานิดก็ใส่ ยุคนั้นก็นิยมใช้แปรงยุคนั้นน่ะเขาแทงคนน่ะเขาไม่เหมือนเหล็กยุคนี้นะพอเขาแทงเป็ดปั๊บแปรงมันมีความอ่อนเขาแทงแล้วเขาหักคาเลยเหมือนกับเป็นแค่ของฝากในลหุเก่าเนี่ยนายทำโทษไม่ต้องพูดถึงแล้วครับพอเข้ากองตวนจับคนที่กระทำความผิดอีกแถวทางเสือผ่านก็มาย่ำเละเลยครับไปนี่ไม่ต้องพูดถึงยุคนั้นคือจะร้องแบบไหนก็ช่างจะร้องเสียงดงเสียงดังนายเขาก็ใส่แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือ แต่ทางผู้ช่วยเหลือในลหุเก่ายังไม่ค่อยมีบทบาทนะแต่นายสมัยก่อนก็โหเอ่ยชื่อถึงแดนห้าเอาแล้วครับผมพูดถึงนายมือปราบทุกคนผมจำได้ทุกวันนี้เลยผมโดนเขาตี เอาสองคนเลยหัวหน้าพิชากับหัวหน้าสยามแดนห้าเนี่ยบอกเลยครับโหดสุดๆถ้าตึกสองต้องให้หัวหน้าสิงห์แต่เราไม่ขอเอ่ยนามสกุลถ้าไม่มีนายพวกนี้นะนักโทษค่อนข้างจะเกเรแต่ว่าพวกผมหรือว่าหลายคนเขาก็ยอมรับเหตุผลที่ว่าจะต้องตีแต่ทางเสือผ่านในยุคก่อนถ้าไม่เจ๋งจริงเขาไม่นั่งทางเสือผ่านเหมือนกับเป็นอะไรที่รอเสือทางเสือผ่านในอดีตก็คือแดน5กับแดน8คือโจทย์กันโดยอัตโนมัติระหว่างเด็กวัยรุ่นที่กำลังก้าวขึ้นมากับแดน8เด็กที่เขาโตแล้วเขามีประสบการณ์เขาก็ไม่ยอมให้เด็กที่ก้าวขึ้นมายังไงก็ต้องปะทะกันไปเจอกันตึก1ตึก2ไปขังเผลอใจอาบน้ำก็ใส่กันจึงจำไว้นะครับนี่คือบทพิสูจน์ของทางเสือผ่านครับผม อันดับแรกคือการปล่อยเงินกู้ปล่อยเงินกู้ในคุกมี แต่การปล่อยเงินกู้ยุคนั้นก็คือ บุหรี่สมมติว่าหนึ่งแถวเนี่ยคุณจะได้2 ซองแต่ถ้าคุณบิดคุณเบี้ยวคุณจะโดนเพิ่มเขาเรียกกันโดนลักหนี้ คือจะเพิ่ม แล้วเขาเรียกว่าจะโดนเก็บยอดการที่เขาเรียกจะไปปล่อยล้ำเส้นหรือว่าใครมาปล่อยเกินหรือมาปล่อยกาแฟหรือยังไงเนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่า คนที่เป็นสัมปทานเนี่ย ไอ้สัมปทานเรื่องพวกนี้ไม่สามารถจะให้คนอื่นมาล้ำได้ก็ต้องมีการพูดกันแต่ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องก็ต้อง ลงไม้ลงมือนี่คือกติกาอีกหนึ่งข้อ และ กติกาอีกข้อหนึ่งคือเรื่องน้าอ่อน เหมือนกับบ้านใครก็ช่างที่มีน้าอ่อนแล้วก็ฝั่งตรงข้ามมามองคนในบ้านหรือว่ามาจีบหรือเอานมขนมปังมาให้เนี่ยเขาถือนะเขาถือว่าเป็นการหยามคือเอ้าเด็กอยู่ในบ้านแล้วทำไมคนอื่นต้องเอานมเอาขนมปังมาให้มีปัญหาทุกครั้งจากเรื่องนี้นะแล้วก็ไอ้กติกาคือมีเรื่องกันคนโตมาคุยแล้วบอกจบมันก็ต้องจบแต่ถ้าคนโตบอกจบแล้วมันไม่จบคนโตก็จะมีความเสียหายแล้วก็จะต้องลงมือเองฉะนั้นเขาเรียกว่ากติกาของนักเลงคือจบต้องจบและอีกเรื่องหนึ่งคือสัมปทานที่เขาเรียกว่าสัมปทานของงานเหมือนกับตัดยอดถุง คนที่อยู่เก่าก็จะหาเงินให้นายก็จะบอกว่าเอ้ยเองไม่อยากทำงานเนี่ยเองจ่ายเลย 3,000 3,000 นี่คือเดี๋ยวตัดไปเป็นโยธาหรือว่าตัดไปทำงานนั้นตัด 5,000 6,000 นี่สมัยก่อนนายกินการตัดยอดนี่จึงมีเขาเรียกมันเป็นสัมปทาน ของในยุคนั้นแล้วก็เป็นเรื่องจริงมันก็จะมีการคุยกันระหว่างพ่อบ้านกับพ่อบ้านถ้ามีเรื่องหรือว่ามีอะไร คุยกันจบแต่ถ้าเด็กในบ้านไปทำหรือว่าไปก่อเหตุ ถือว่าพ่อบ้านต้องรับผิดชอบเป็นกฎกติกาของในคุกครับผม มีสิครับผมมี